ตอนนี้ลุงจุยใจจดใจจ่ออยากเปิดตาและก็อยากกลับบ้านนะพี่น้องเนาะทางหมอบอกว่าสี่โมงนะพี่น้องเพิ่นจะเปิดตาให้อ่าลุงจุยนแน้มเบิ่งโลกภายนอกสบายดีลุงโจยโ,ยโยสยดออืม งัตตาอยู่ในอหินิวงัตตายู่บ่เราขับบ่าเผาจะขับบ่าเนะพอยน์สันปอดพอนสันปอดจนถุงจากบ่เห็นอยู่รอกเขาท่าเห็นอยู่เป็นอ่ได้การผ่าตัดบริเก็บบ่บ่ไม่ชื่อเนาะไม่ชื่อ กินข้าวกินน้ำแล้วบอืงได้ยังกินเลยชิ้นแรกกินชิ้นแรวกับอกเอาแซนเชิญชินแรกบ้างที่ชอบจะขับไปกคืออยากกินแล้วคนดีใจว่าไม่ใช่ถูกหรือบ่แต่เัินเปิดขึ้นไปยไซะเนอะคือยังไรอยากกินทุกงั้น ชาบงแฟพ้เป like like no. oh, ิดนั่แหละประมาณสี่โมงสิเปิดอืมรุ่นเหมือนกันเด้อน่สมมติกเปิไม่เห็นแจ้งว่าปจะเช่บงโอ้มีแหงละอ่าแขงอยู่บนนาตาเปิดอยู่ชาลัดคุณเชิดนั่นแหละสมติจะอยนี่เน้ตดอยตอนนี้ขับปิดตาไว้อยู่นะพี่น้องอื ไม่คิดพอใจเลยยัง่เห็นหน้าตาเพื่อนยังไงจะเห็นหน,น้าตาผู้ที่สวยหร่อเปล่าน้อยจะคนจะคนอยังยังเห็นหน้าตา,ตา,าเนนาตาพื่อนช่วยแล้วช่วยให้พอพอ,พอตายแล้วเพื่อนมาช่วยให้เป็นคนในหน้าตาเพื่อนนั่นเห็นยังไงยี่วิปอเพื่อนทางเพื่อนมีเพ,พื่อนล่ำเพื่อนรวย ก,ก็อะไรอีนกนึกที่มานสงสารพอพอตา,ลายละมื่มาึ้นเป็นคนใหม่อีกห้าโมงวันจีพาเจ้ากาบเมืองสี่ห้าห้าโมงเ่ยเพื่อมาหอนบ้านเจ้ากับประมาณสักอ,อน่าจะสองทุ่ม,อมสองทุ่มหาสามทุ่มเลย่ะ เจ้าแล้วว่าเป็นใครอือเจ้าแล้วเจ้าแล้ว,ว,ลวอือก็คืนเมื่อคืนในบุได้เป็นบอ,อ่อืม่แสดงว่า,าเศ้าขาดกัอีสโน่ออืไม่าเนาะเปท่ใใจพอเท้าคิดก็มีฮะคิดว่าชีเห็นบ่หรือบเห็นในใจแพ้จาก

ตอนนี้เจ <ละ S 1> ็ดเจ็ดเจ็ดล้านมันน้อยมันจะดิบสีสิบสี่ล้านโอ้บอเป็นเงินเงินบาทเท่าไร่หมื่นกว่าหรอสองหม่นกว่าอสองหมื่นกว่าสองหมื่นสองพันหา้ารอยบาทถือว่าแพงแพงเต็มละถ้าเป็นเเรียนประมาณหกห้าเจ็ดร้อยเรียม ดริหิวเข้าที่ตอนบอกคือ,อยากเขาอย่าเ้ไม่ไ้จากเมื่อบ้านตัวนี้เนาะอืรออีกประมาณสามสิบนาทีคือว่าเพื่อนบุรีไปเมืองไทยเยา้ว่าประเด็นบุรีอาไปอุบลไปไทยไดนำไปมีนะเอาสขาขาคนโทรมาสักคนแบบบอกใช้ไฟไปนะ เราวรจันไปเลยพูดนะเว้นลายตาพังแล้วไปกะรออ,รอีกสามสิบนาที<น>เป็นวัาสิเปิดตาจอง<น>ชื่อหลยคนเดียวนำมาว่าให้เจ้าใส่แว่นดำ,ม,นนดำมั่มเวนดำตือเขาตัดหนนี้ไม่ได้บ่ บ้านนี้ชวนเลเขาตัดให้จังหวะอันนี้ก็บรินใจถ้าแ่าถ้าแไปามเบ้งมันควรบนนี้คือกดทำใส่แม่เล็กบ้านคอยเขามาเห็นยู่เพียงเขาเขาตัดใยอายุเลยนะแบรํำใส่แบบายุเลยไปหาไปชวนได้หมดแข่งฮักอีกเดียวดี ไป็ีรุได้หนึง่งราไทยเขาพระเจาจะเราไทรไทยเยียบแค่หักเติมอีกอ้าวโอยค่ะกลัวเาจะปวดตาแล้วเห็นบัเออจะคอขคีรุตขอาเขาจะพายโจไห้เข่าแมมเข้าไาจะคอยจอดให้ดอกบังเอิญแล้วหานพูทธเจ้าจไพุเหยียบเลยแข่งหักชาอีกมันขาตัดแล้วบอกด้ ไม่ยี่สพยี่ชวนไม่ล้จะยี่ส่แไม่หองมอญพุ่นเาขาเอาเขาป่วยพุ่นห้องมาญมอญคือทางนาั่เซิงพ่ว่ารังไดบริจักตอนนี้ก็คือบริจ็บเนาะซื่อยอย่างออนบ่อทางกันตายยังออกกนตอนเออตายยงออก บ้านตัวคนใช้วิตน,นคือขักอะไรคนใช้แต่เป็นจิตเอาออดีแชบขัดรีละแบบไต่ตามมาบ้า,าตักขัดรหายาตัใช้จิตอะไรเซ้นป่อืมคนชักนี้นนแล้วเค็มนีนชักนะหรือบริสัซักเขาชักนเดียวือ เปน็นวัดความดันสื่อมั้งไ้ยจักจนันจัเรื่อง<อ>ินกักเจ็บจะบอาเออเจ็บเจ็บ่บ่แมบนี้วัดความดันสื่อไม่จักบ่ละเขาชักเขาขึ้นหม่ขาฟุตเงือใช่เวลาบวชประมาณสิกว่าปปนาทีเนาะ เรได้รับอยู่บ่ตอนนี้บ่มื้นน้ำอืมือนนำ้นนำรับ,บนําเนาะพี่น้องจะพอจะได้าม,มาเห็นโลกอีกข้างทำเกินไหมนอ้องลุงตายให้เกินไหมอีกความฝันเป็นจริงแล้วเหมือนเนาะอืม เป็นจริงค่ะก็ดีนาะนุมมัเนี่ยเจ้าเจ้ากับผมัันใจเลยเนาะว่าที่กลับมาเห็นอะไรของเ้าก็ไม่แยมยังไม่ดีว่ามันดีด้วเนาะกับใครแต่นั่งเห็นอต่นั่งนาะเ็เห็นฟุบรถเขาเห็นช่องชั่เมงเลยนะแล้วชั้นเมืองดีหร่ไปน้มืองอะ่มีไก่ยังเลือดออก เลือไรเนี่ใช่แค่กายช้ดเวลาแหละลงเลยยังประมาณซ้าวนาทีตอนนี้เขากับพาเมืองเรอบอกเดินทางประมาณห้าโมห้าห ừ ừ ากเจระมานแปดโมงหอดเพือนเจาสง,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 งทุม่มบาเส่นกำลมันพิชักคือบเบนไปจ้ะ คือว่าไปนี่ก็คอยเราว่ารอยเช้าอะไรละน่่ไหมรลอยเ้าละเลนเนาะ,ะ,ะพวกตระเวนประกากนะ่ะไม่าให้ไปหรอกแต่พวกป้ามุวิช่มาแล้วโลเลยอยาอยชิวชิวจรลกาป้า,าป<ะ>มุกิงก็คือว่าบอกไวเนาะ

เราเจ็บตาเราคกตานี่คืออยนีเรเจ็บตาน้ำตาเราไหอ,อ,อ,อ๋อฟึ่งก้อนเก,กา่าอไปกวดคืนอีไปเจอวะเจ้าบรดิเจ็บหรือวะ,อะบ่บมเจ็บก็บ่าต้องบ่ก็ต้องฟังคนเนาะได้ก็ต้องเห็นแน่นอนพอเถ่าบ่ต้องฟังคนอืม ทำใจสบายไปเลยพอเท่านายย่านเนาะย่านมาเป็นน้ำก็เก่ามาสั้นๆเออย่านเดี๋ยวมันมืดตึ๊ดตื้อไปเลยเหมืนบ่เดี๋ยวเท่าคนนี้ก็ยังอันนี้เป็นยังไม่เท่านี่เกตาเบอร์หนึ่งตากันตาเก็บเบอร์หนึ่งเออ

เ,เขาถูาตนนี่มนี่มเ,เขาไม่ได้คูดเขาเขาักมีชื่อมันจะยาเขาถานี่เป็นเขาสักยาเข้มดีกว่าอีกเลยน้องพี่น้องก็ม่แต่ว่ามารอรุ่นนะ้ำกันเนาะว่าลูกจอยจะเห็นบอ่อบางทีเปิดครั้งแรกอาจจะบ่เห็นกบับเป็นไปได้อาจจะค่อยสว่างขึ้นสว่างขึ้นหรือว่านจะังใดเนาะ ก็มีแต่ว่ารอรุ่นกันน้อไปน้องเวลาสี่โมงสี่โมงนี่คือทําการเปิดท่าว่าทั้งยูทูบเบอร์นี่ก็อาจจะอัพลุงห้าโมงหกโมงก็วาทกันไปเป็นน้องแรปนิ้นนั่นนะมารอรุ่นกันนกันน้องไปน้องเนาะลูกโจยก็คิดคิดนักพอสมควรคิดนักเรื่องยันมันบอดเลยน้องแต่ก็คิดนักแบบจะกรับบ้านตอนนี้น้องใกล้จะถึงเวลาแล้วหรอกลุ้งอ่า อ่ะเดยังอีกสิบนาทีหนึ่งจะทำการเปิดจากน่อยนี้ลดจาร่้องปวดเนี่ยกวบยังบ่ปวดเนี่ยเพราะครับออดเอ้เชียวปเนี่ยเป็นยังห้องน้ำจบริการแลวบานนี้ฟูนางกาวาชิมาพี่เขากันน่กอ่างไรเขาเบาเขาเบาัได้เบาจ่อยเขาจ่อยเขาเบาอะไรอ่านี้ cục gì mà bỏ luôn hết? đi thang làm phải không? đi đấy, phụ năn bỏ làm, ừ. háp con bay nhiều, thật biết thong nhiều. lại rồi, con. Tai bỏ vào thằng. Ừ. Phải nhiều. là con thì lại chẳng bay. Mẹ nhiều đi đấy. Tay nó buồn rồi ลูกล้อม่เท่าน,ะน,ะนะาะแหนะอู้เนาะรอขับปิดอยู่จุดใบเบอรกันยี่ห้ออ้าวน้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมพร้อมก,กับสี่คอตัวลำลาพรอมพี่น้องเลยเดอ้อมิแต่ว่าช่วงสี่โมงห้าห้าโมงมารอรุ่นน้ำกันน้องพี่น้องวา่าลุงจุ๋ยเพิ่นจะอ่ามองเห็นได้บ่เนาะถ้าว่ามองบ่เห็นก็สักซาวสามสิบเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเก่าก็ยังดีนะน้องพี่น้อง ถึงโปรต็มร้อยก็โอเคละพอได้แบบเห็นสัตว์เีนอย่างไปมาสะดวกเนาะเอาลพะพอเท่ามานี่บพอนขอโตโจบคลิปก่นนอนเด้อโรอยลยอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาพอกันตอนจะเปิดตาดตอนหามงแรงหุกงแรงก็ว่ากันไปเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังไปห้องน้ำนะพี่น้องเพิ่นปวดถ่ายเบา